Suzuki Swift โฉมปัจจุบันเปิดตัวในตลาดโลกตั้งแต่ปี พ.ศ. 2559 และนับจากนั้นมาก็มีการปรับปรุงรายละเอียดเล็กๆน้อยๆออกมาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงในระดับ All New สำหรับ Suzuki Swift ใหม่เนี่ย ได้ข่าวแว่วๆนะครับ จะมีการเปิดตัวในช่วงปี 2566 ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนะครับ และมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่น่าสนใจบ้าง เท่าที่เราจะพอจะทราบนะครับ จะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบนะครับ ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CAR Magazine Thailand ของเราด้วยนะครับ ขณะนี้ทาง Suzuki นะครับ มีการวิ่งทดสอบ Suzuki Swift ในเจเนอเรชันที่ 3 กำลังอยู่ในขั้นตอนการทดสอบ สำหรับการที่จะมีการเปิดตัวในอนาคตอันใกล้ คาดว่าจะมาพร้อมกับขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า อย่างน้อยก็น่าจะเป็นไฮบริด และแน่นอนว่า Swift จะมีการพัฒนาอนาคตไปเป็นโฉมไฟฟ้าแบบเต็มตัวอย่างแน่นอน ล่าสุดนะครับ มีการจับภาพได้ของการวิ่งทดสอบของ All New Suzuki Swift โฉมใหม่ แต่ครั้งนี้จะมีการปิดบังรายละเอียดอย่างมิดชิดมาในชุดลายพราง แต่ทางเราก็พอจะคาดการณ์ได้ว่านะครับ น่าจะเป็นการออกแบบใหม่ทั้งหมด มาในแบบ All New โดยอ้างอิงจากภาพชุดลายพรางที่วิ่งการทดสอบนี้นะครับ จะมีรูปทรงภายนอกเนี่ย โดยรวมคาดว่าโฉบเฉี่ยวกว่าเดิมโฉมปัจจุบันอย่างแน่นอน กระจังหน้านะครับ มีการออกแบบใหม่ให้ดูนุ่มนวลกว่าเดิม ฝากระโปรงหน้าเนี่ย ดูเหมือนจะค่อนข้างจะยาวขึ้นนะครับ กันชนหน้าใหม่ไฟหน้าเนี่ยจัด LED มาอย่างแน่นอนนะครับ ถ้าไม่ใช่ LED เนี่ยก็จะสู้รถในตลาดไม่ได้ ปรับการออกแบบใหม่ทั้งหมดด้านข้างด้านหลังเนี่ยค่อนข้างจะโฉบเฉี่ยว โดยการเปลี่ยนแปลงหลักๆเนี่ยมองลงไปให้ลึกนะครับ จะอยู่ที่เสา C ด้านหลังเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก กระจกหลังเนี่ยทรงสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ ไฟท้ายเนี่ยออกแบบใหม่ ทางด้านกันชนหลังออกแบบใหม่เช่นกัน เรียกว่าใหม่มาแบบ All New นอกจากนี้นะครับ จากแหล่งข่าวในเว็บต่างประเทศนะครับ ก็คาดเดาไปว่าจะมีแนวโน้มที่จะใช้การติดตั้งในระบบไฮบริด บนขุมกำลัง 1.4 ลิตร อันนี้ไม่ขอฟันธงจน 1.4 ลิตร จากที่เว็บต่างประเทศได้รายงานนะครับ เพราะว่าทางบ้านเราเนี่ยใช้ 1.2 อยู่ และนอกจากนี้เนี่ย จะมีข่าวลือว่าจะมีเวอร์ชั่น eHEV ซึ่งในขณะนี้ อยู่ในระหว่างการดำเนินการ แต่ว่า eHEV เนี่ยผมค่อนข้างมั่นใจนะครับว่า จะมีตามหลังมาแน่นอน ซึ่งอาจจะมาจากการร่วมมือระหว่าง Suzuki กับ Toyota Swift Sport ก็เป็นได้นะครับ อันนี้จากแหล่งข่าวต่างประเทศที่เป็นสื่อนะครับ ได้ทำการรายงานไว้ และภาพที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ เป็นภาพจาก SRK Design ได้ทำการถอดแบบจากตัววิ่งทดสอบที่อยู่ในชุดลายพรางออกมาให้เราชมกันเป็นภาพเรนเดอร์นะครับ ก็คาดว่าน่าจะเหมือนจริงมากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้จาก SRK Design ส่วนตัวผมนะครับ ก็มองแล้วนะครับ ก็จะมีส่วนโค้งมนขึ้น สวยขึ้นปาดเปรียวขึ้นนะครับ ส่วนหลังคาข้างบนเนี่ยก็ยังทรงเหมือนเดิมนะครับ สวย มีการลาด slope หลังไปนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับ ถ้ามีความเคลื่อนไหวใดๆนะครับ ทางช่อง Car Magazine Thailand ของเรา จะนำมารายงานให้เพื่อนๆทราบโดยทันที ฝากกด Subscribe และฝากเข้าไปอ่านบทความต่างๆ ได้ที่เว็บไซต์ carmagazinethailand.com ด้วยนะครับ สวัสดีครับ